สวัสดีครับนักเรียนสำหรับห้อง1/3นะครับครูจะให้เราเน้นเช็คตรงนี้นะ เช็คเป็นพิเศษ ก็คือเรื่องของขาทรานซิสเตอร์นะครับขาทรานซิสเตอร์ในวงจรตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่ามีทรานซิสเตอร์อยู่3ตัว2เบอร์ ดูเบอร์ออกแล้วนะตัวนี้ก็คือ TR3 นี่ก็คือ C9012 ส่วน TR1 และ TR2 ก็คือ C1815 นะครับ ก่อนที่เราจะเลือกทรานซิสเตอร์ออกมาเนี่ย นะครับครูอยากให้เราเช็คขาก่อนเช็คขาอะไร แล้วก็เอามาวางอย่างนี้นะครับ เช็คยังไงดู สมมุติเราจะเอาตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ ให้เราคลิกไปที่เนี่ย สัญลักษณ์รูปเนี้ย นี่นะ ถ้าสมมุติเราจะเอาตัวนี้นะเดี๋ยวครูเปลี่ยนกด translate เป็นอังกฤษคืนก่อน แบบนี้ถ้าเราจะเอาตัวนี้นะครับให้เราคลิกที่ไฟล์นี่ ไฟล์ไหน เมื่อกี้อาจจะมีคนดูไม่ทัน นี่นะ ตัวนี้นะ ของตัวนี้ถ้าเราเอาตัวนี้นะเราก็คลิกที่ไฟล์นี้รูปไฟล์ PDF มันก็จะเข้าไฟล์ PDF ขึ้นมานะครับ ไฟล์ PDF เนี้ย ให้เราเช็คขาอุปกรณ์นะครับอย่างเช่น 2SC1815 นะครับ เนี่ย การวางทรานซิสเตอร์นะครับวางท่านี้ ขา1เป็น E C B E C B เรียงนี้นะ เดี๋ยวดูอีกทีนึง การวางทรานซิสเตอร์นะครับก็คือเขาวางท่านี้ตรงนี้ก็คือด้านที่เรียบๆด้านเรียบๆของทรานซิสเตอร์ด้านหลังของมันคือด้านที่มันโค้งๆอย่างนี้นะทรานซิสเตอร์จะเป็นลักษณะนี้นะครับด้านหลังโค้งๆด้านนี้คือเรียบๆถ้าวางด้านโค้งลงพื้นด้านโค้งลงพื้นตรงนี้นะ วางด้านโค้งลงพื้น ขา3ขาที่ชี้ออกมาก็จะเรียงตามนี้ก็คือขา1เป็น E ขา2เป็น B ขา3เป็น base อย่างนี้นะครับทีเนี้ย ครูอยากให้เราไปเช็ค Data Sheet ใน Google อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นผมก็จะเข้า Google เลย แล้วก็พิมพ์ C 1815ตามด้วยนี่นะคำว่า Data Sheet พิมพ์อย่างนี้นะ นี่อย่างนี้เลย เว้นวรรค Data Sheet แล้วก็คลิกเอาเลย พอเราพิมพ์แล้วปั๊บอย่างนี้นะครับ ให้เราเช็คจากรูปก็ได้ รูปพวกนี้ เหมือนกันไหม เอารูปนี้รูปนี้ รูปนี้เห็นไหม นี่นะ วางเอาด้านเรียบๆขึ้นปึ๊บ1 2 3 1คืออะไร1คือขา E 2คือ B 3คือ collector อ้าว ยังไง เหมือนกันไหมนักเรียน ไม่เหมือนนะนี่3เป็น B นะ3ตรงเนี้ย3ก็เป็น B นี่นะ3 B 2 C 2 C ไหม2 C ตรงกันนี่หว่า <laughs> ก็ประมาณนี้นะอยากคืออยากให้เช็คจากสองแหล่ง เหมือนถามสองคนอะ ว่าชัวร์ไหมนะครับ ถ้ามันไม่ตรงกันหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับให้เราหยุดก่อนแล้วก็หาความชัดเจนก่อนนะครับหาความชัดเจนแต่เท่าที่ดูตรงเนี้ยถ้าโอเคในเว็บของ JLC อ่ะมันได้อย่างนี้แล้วใน Google ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็โอเคเอาได้ โอเคนะ เวลาหาทรานซิสเตอร์ให้หาเบอร์ตรงเท่านั้นนะหาเบอร์ตรงมันจะมีบางคนอ่ะจำแค่เนี้ยลูกศรหัวออกเป็นอะไรหัวออกเป็น NPN ลูกศรหัวเข้าเป็น PNP บางคนนะครับหาแค่ชนิด PNP กับ NPN แล้วมาพิมพ์ชื่อตรงเนี้ยพิมพ์ชื่อตรงเนี้ย พิมพ์ชื่อเปลี่ยนเอาถามว่ามันตกตาครูได้ไหมตกตาได้นะครับตกตาครูได้แต่เวลาเราทำเป็น PCB อ่ะ ขาBCE อ่ะขา base emitter collector ของทรานซิสเตอร์มันจะไขว้กันอยู่ ซึ่งมันก็ส่งผลให้เรา ประกอบวงจรนั้น ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายมันก็เหมือนเราเขวี้ยงงูไม่พ้นคอตัวเองหลอกครูได้แต่สุดท้ายงานเราไม่เสร็จ คนที่ต้องเหนื่อยก็คือเรา โอเคนะครับสำหรับห้อง3ให้ดูตรงนี้ชัดๆ1นะ2เรื่องของ PCB อย่างที่ครูบอกนะครับ ขาพวกเนี้ย มันเล็กย้ำอีกทีนะครับขามันเล็ก เนี่ยครูวัดได้ประมาณ1มิล ดอกสว่าน 0.8 ขาก็จะขาดแล้วเพราะฉะนั้นเราควรจะขยับ วิธีการแก้ไขขานะนี่นะ เนี่ยขาเหลี่ยม เนี่ยขากลม เราอยากได้เหลี่ยมหรือกลมถ้าเหลี่ยมก็คือนี่แหละขาเหลี่ยมขาเหลี่ยมก็จะเป็นเนี่ยกำหนดสองฝั่งไม่เท่ากันถ้ากำหนดเท่ากันก็จะเป็น จัตุรัส นี่นะถ้าสมมติกำหนดเท่ากันเนี่ยจัตุรัส แต่ถ้ามันเหลี่ยมเหลี่ยมก็ได้นะจริงๆก็แล้วแต่คนชอบ อย่างเงี้ย ก็ได้แต่ครูว่ากลมอ่ะมันประหยัดพื้นที่กว่าดูกลมนะ เห็นไหม2 คูณ 2เท่ากันแต่ว่าสิ่งที่ได้คืออะไร ถ้ามันเป็นเหลี่ยมอ่ะมันจะกินพื้นที่มาอย่างนี้ใช่ไหมมุมเนี้ยมันจะมาใกล้กับขาตรงเนี้ยโอเคนะเพราะฉะนั้นครูมองว่าทำเป็นกลมจะได้พื้นที่ที่ค่อนข้าง เยอะกว่า นะครับ พื้นที่โอเคกว่าเลย หรือกลมอันเนี้ย น่าจะไม่ใช่กลมนะครับอันนี้เป็นวงรีกลมน่าจะนี้ กลมเคลื่อนแรกแล้วเราก็ใส่ขนาดเลย ใส่ช่องเดียวเดี๋ยวช่องหนึ่งมันวิ่งตามเห็นไหม ถ้าเราเป็นกลมเนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีจุดหลบเองแล้วเราจะสามารถใส่ขนาด2มิลดูอีกทีนะ2มิลเท่าเดิมนะถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะ ขาเหลี่ยมนะ เห็นไหมนี่ขาเหลี่ยมนี่นะขาเหลี่ยมเหมือนเดิม นะเราเห็นไหม เห็นชัดเจนนะครับโปรแกรมแจ้งเตือนขึ้นมาเลยว่า ไม่ได้มีการกระบาดขึ้นมาเลยช็อตโอเคนะเพราะฉะนั้น ทำขากลมจะ ได้ขาที่ใหญ่แล้วก็มุมพื้นที่ว่างนะครับเราจะได้เยอะขึ้น นะสำหรับห้อง3อย่าลืมแก้ให้ขาเนี่ย ตรงเนี้ยที่บัตรกีขาเนี่ยใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราใส่ได้มันจะดีแต่ไม่ใช่แบบใหญ่แล้วไปช็อตคนอื่นนะประมาณ2มิลอ่ะ2มิลขึ้นไปพยายามเอา2ให้ได้ ถ้า2ได้เนี่ยมันจะบัตรกีง่าย โอเคนะครับนักเรียนโอเคนะห้อง3นะชัดเจนนะ ก็มีแค่นี้แหละครับ